สวัสดีครับผม Boy Excavator นะครับ อยู่ภายในเก๋ง CAT320D2 นะฮะ คู่หูเก่าสมัยก่อนนี่ใครที่ว่าเคยดูคลิปผมใน YouTube นะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มทำ YouTube 4 5 6 ปีก่อนนะ ผมก็ขับคันนี้แหละ แล้วผมก็ตั้งกล้องถ่ายตรงนี้นะฮะ ผมเอาตัวดูดกระจกมาก็ตั้งตรงนี้แล้วก็ถ่ายนะครับ ดูชั่วโมงไหมโอ้โห 21,914 ชั่วโมง นี่นะฮะ ในยุคนั้นยุคที่ D2 ออกมาใหม่ๆโคตรเท่เลยจอเป็นแบบ จอไอ้เกวัดน้ำมันเนี่ย วัดความร้อนเนี่ย มันเป็นแบบ จอสีไง นะฮะ แต่ดูสิ มันคือแบบรถประมาณ เกือบ10 ปีนะฮะ ประมาณ 8-9 ปี คือเนี่ย ปุ่มต่างๆเนี่ย คือมันไม่มีรอยถลอกรอยกดรอยอะไรใช้งาน สมบุกสมบันนะ ดูเลย สีเนี่ย แต่ตรงนี้จะเป็นสนิมหน่อยเพราะว่าเวลาเรา จับนะครับ ใช้มือจับแล้วมัน มือเราเนี่ยมัน เหงื่อออกมันเค็มนะฮะ เนี่ยดูปุ่มต่างๆข้างในก็ยัง ใหม่อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องแล้วก็โยกดูหน่อยว่า ความเร็วมันยังโอเคอยู่เปล่า นะ เอาลืมล็อก อู้ย ความเร็วยังใช้ได้อยู่เลยอ่ะแน่นอนอ่ะ หาครับปักตัวอามาก่อน อุ้ย ว้า ความเร็วไม่ต่างจากเมื่อก่อนเลยนะ ทำไมเป็นรถที่ดีขนาดนี้เนี่ย ลองหมุนหน่อยดิเอวยังหลวมยังแน่นอยู่เปล่าเอวแน่นนะครับไม่มีหลวมเลยนะ ทนจริงๆเลยรถรุ่นนี้เนี่ย แต่มันเสียอย่างมันจะกินน้ำมันนิดนึงแต่ก็ ใครที่เอาไปงานบูบูงานหนักๆนะนี่เลือกดีทูนี่ไม่ผิดหวังจริง มันแข็งจริงรถนี่ ความเร็วอาร์นะครับไม่มีตกไม่มีโหลด แต่เราเคยขับรุ่นใหม่มันจะ control มันจะแข็งๆหน่อยแต่รุ่นนี้ control เนี่ย control มันจะแข็งหน่อยแต่รุ่นใหม่นี่ control มันจะ นิ่มๆเป็นไฟฟ้า ลองยกดูบ้าง ยกแบบปื๊ดเลย ไม่ต่างจากเมื่อก่อนเลยนะ โอ้เร็วเว้ย เร่งเครื่องแค่7 ขีดเองเนี่ยที่จริงมันมีเต็ม10นะหรือ มันมีเต็ม10นะ เนี่ย ปกติผมจะเร่งเครื่องแค่ทำงานนะผมจะเร่งประมาณ9มันก็8เนี่ยเร่งแค่นี้เอาทำงานนะ โอ้โหดูก้าว โอ้ ไม่เก๊เลยนะ ไม่เก๊จริง โอ้ โอ้เร็วเร็ว ดูหมุน อุ้ย รักษาดีนะคันนี้ ชอบมากเลยผมอ่ะ นี่ถ้าทุกพี่ไม่ซื้อคันใหม่เรื่อยๆเนี่ยผมก็ไม่ออกไปขับคันใหม่แล้วผมก็ขับคันนี้แหละ นี่ดู พอหมุนเนี่ยไม่มีหลวมอะเอวอ่ะ แน่นอนจริง อุ้ย สุดๆ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ